โดนสะท้อน1นัด จริงคิดว่าน่าจะเดินลงนะเพราะมันระเบิดอะ ปั๊บ ปั๊บ มันเหลือเท่านี้ใช่ไหม นั่นไง โดนอะไรวะ เดี๋ยวเลือดมันรู้สึกว่าเลือดมันหายไป อ๋อ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิโดนอะไรวะ นั่น เห็นไหม เฮ้ยอยู่ดีเลือดมันเหลือน้อยอะ บั๊กเหรอ บั๊กป่ะ เออเลือดมันหายไปไหนวะจริงๆเลือดมันเหลือเยอะเลยนะตอนก่อนโดนขูดอะ เลือดมันหายไปไหนวะ ใช่ไหมพี่ พี่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้แบบ เลือดมันมากกว่า 30% อะอยู่ดีก็เหลือ 10% กว่าๆได้ใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมเห็นมันผมเห็นใช่ไหม เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม เฮ้ยเมื่อกี้แบบอยู่ดีก็เลือดมันหายไปเฉยอะก่อนโดนขูดอะ นินจาก็ไม่มีอะ ที่เราไปเล่นใกล้ๆก็ไหมคิดว่าเราไปเล่นใกล้ๆก็ไหม ทำไมผมได้เทิร์นก่อนอะ ขึ้นสิครับขึ้นสิ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ทันว่ะ แต่ก็มีนินจาปกป้องว่ะ อ๋อคิโลเขาไป4 ทีแล้วเหรอ แปลกเนาะ ไม่เล่นตัวนี้ก่อนเดี๋ยวตัวหน้า ลดเลทก่อนแล้วกัน โอ้ขี้แรงอยู่นะ ได้พาวเปล่าวะ มันได้บ้าเปล่าวะ มันต้องล้างผมอะ ใช่ไหม เออนั่นแหละ เรียบร้อย <laughs> พี่รัวมันเสียเธอละมันเสียเธอละ เอาได้อีกเหรอตกใจนึกว่าเสียเธอว่ะ โอ้โหมันกดเยอะขี้รัวเอาไงดี พี่รัวเอาตัวล่างก่อนก็ได้นะ ติดรถเลทด้วย เดินไปข้างหน้านะไหมคิดว่า ใช่นั้นอะ สร้อยมังกรเลย ใช้สร้อยมังกรใช้สร้อยมังกร ไปถึงไหมเนี่ยไปแถวๆนี้ก็ได้เนี่ยไอ้ต้มงกเนี่ย พังไวไหมสำหรับผมนะ ไม่ไวหรอก มันไม่ไวหรอกสิ่งที่มันพังไวอ่ะเพราะว่าคนใช้ไม่เป็นอ่ะ อยู่ที่คนใช้มากกว่านะ มันก็เหมือนมือถือทั่วๆไปนั่นแหละ ไม่ถึงใช่ไหมอุ้ยถึงเหรอ เฮ้ยถ้าตีโดนตัวเองไม่ work นะคิดว่านะ ต้องเล่นตัวนี้ก่อนอ่ะ ไอตัวเขียวเล่นก่อนเลย มีพาวยางพาวสูตรเลยนั่นน่ะ อุ้ยเสียดายว่ะ พาวสูตรได้ไหมพาวสูตรได้ไหม ลองดูหน่อยนี้มันแรงขนาดไหนวะ เฮ้ยเสียดายมันอยู่แบบไกลกันเกินอ่ะ มันต้องแชร์ damage กันอ่ะ เกือบแตกอ่ะ ถ้าไม่แชร์ damage นะเมื่อกี้แตกเลยนะจริง ถ้าไม่แชร์ damage อ่ะแตกเลยนะ <laughs> โอ้ได้ turn ด้วยได้ turn ด้วย ผมก็ซื้อมือสองนะปีหนึ่งแล้วยังไม่พังเลยอ่ะ พังไม่พังอยู่ที่คนใช้แหละ ต้องเอาตัวนี้ก่อนคิรัวไอตัวล่างอ่ะ เดี๋ยวกดคูณ3ให้นะคิรัวนะ เดี๋ยวกดคูณ3ให้อ่ะ อุ้ย 42,000 คิรัว โดน skill อะไรวะ ความแข็งแกร่งถ้าถูกขโมยไป อุ้ย 20% เลยของทองหมดเลยเหรอ เอาความเร็วไว้ก่อน ขอเธอหน่อยดิ โคตรอืดเลยวะ <laughs> ยิงยังไงวะ เฮ้ยแต่หน้ามันได้นานว่ะเธอคิดว่ามันได้นานนะคิดว่า เฮ้ยมันขูดว่ะคิดว่าเอาไงวะ โอ้ยลมดีด้วยนะ ลมอย่างดีเลยวะ เดี๋ยวกด50ให้นะคิดว่านะ ได้ไหมคิดว่าโอ้ติดสีเขียวด้วยนะ แย่จัดเลย น่าจะแพ้แล้วแหละหน่วง โอ้ถ้าไม่หน่วงเมื่อกี้เล่นสนุกกว่านี้อีกอะ โคตรหน่วงเลยเริ่มละถึงเวลาละไม่เป็นไรเล่นขำๆใช่เกมหน่วงมากอะ โอ้ถ้าไม่ติดสีเขียวนะแจ่มมากอะ ถ้าไม่ติดสีเขียววันนั้นน่ะไอ้เพื่อนมันตายอ่ะจริง อย่าบอกยิงไม่ได้นะ คิรัวลูก คิรัว เขากดเยอะแล้วคิรัว ตีปกติเลย เชี่ยไม่ตายอีกเหรอ โอ้ เฮ้ยคิรัวได้เดินอีกคิรัวได้เดินอีกเฮ้ยสวยนะเธอนี่สวยเลยนะ ตีปกติคิรัวตีปกติปกติปกติ ผมจะเลือดมา50,000โอ้โหเกือบเต็มหลอด เฮ้ยคิรัวลูก มีอะไรไหมลูกเผาลูกเผาเลยเผาเลยมีอะไรกดหมดเลย เผาเผาเผา จัดไปคิรัวจัดไป ผมว่าแตกนะ แตกนะคิดว่าแตกนะ ถ้าโดนอ่ะ เน้นเน้น40,000 โอ้เน้นเน้น40,000โอ้ยถ้ามีนินจาอีกนะผมว่าน่าจะ50,000อ่ะ50,000ติด เฮ้ยขอแชร์คลิปก่อนดิ